ถึงเวลากินข้าวแล้ว แต่ว่าหมีขี้เกียจทำอ่ะ ถ้างั้นก็ มาม่าเลยจ้า ต้มน้ำครับผม และเราก็ต้องเฝ้ารออย่างอดทน ต้มน้ำเสร็จแล้ว เราก็เทลงไปเลย เรียบร้อย ชึบ หลังจากที่หมีรอด้วยความอดทน ในที่สุดมันก็เสร็จแล้ว ไปกินกันดีกว่า อร่อย